สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2023-2024 คู่ระหว่างทางด้านบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกันรบกวนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ วันนี้ครับ ทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขณะนี้ก็อยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนนครับมีอยู่ 49 แต้มครับในขณะที่บอร์นมัธครับเจ้าบ้าน อยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนมีอยู่ 41 แต้มครับ นัดนี้ คู่นี้ครับเจอกันล่าสุดเนี่ยก็ เป็นทางด้านบอร์นมัธครับที่บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงที่นะครับ3-0ครับ วันนี้แมนยูต้องเอาชนะให้ได้ครับถ้าหวังจะกลับขึ้นไปลุ้นพื้นที่ ยุโรปครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันครับรบกวน คอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาครับว่า บอลคู่นี้ครับจะจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับใครจะเป็น ฝ่ายเอาชนะไปได้ครับ รบกวนคอมเมนต์เข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับ เอาครับผู้ตัดสินกำลังจะเป่าเริ่มเล่นครับ จะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับบุกจากซ้ายมาขวาครับชุดสีดำแดงครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมเยือนจะบุกจากขวามาซ้ายครับ เคลลี่ฝากมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านบูโน่ครับได้สวนครับแมนยูฮอยลุนมีกานาโชเติมทางด้านขวาครับและ มาที่ฮอยลุนได้สัตว์ไกลตรงนี้ก็โอ้โหโอกาสทักทายครั้งแรกก็บอลเหินข้ามคานมาครับรัสมุสฮอยลุนครับ มีบูโน่ขอบอลอยู่ครับแต่ ไปจับบอลลั่นครับบูโน่ครับคืนมาตรงนี้ก็ ทำให้ฮอยลุนได้มีโอกาสทักทายครับ เนโต้ ซาบานี่เล่นมาตรงนี้ครับ ซาบานี่ฝากมา อดัมสมิธ คืนหลังมาก่อนครับ แล้วก็ยัดเร็วมาตรงกลางครับไคเวิร์ดมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านทางด้านคาเซเมโร่ครับ บอลอยู่ที่ดาโลขึ้นมาทางด้านขวาครับยังไม่ไปเร็วครับทางด้านดาโลค่อยๆเลี้ยงกินตัวขึ้นมาครับ เอาครับกานาโชพลิกเข้าในมาบูโน่คืนหลังมาที่ไมนูครับ ออกซ้ายมาสวยครับที่วันบิซาก้าครับมีพื้นที่แบบนี้ครับวันบิซาก้าก็ยังไม่เปิดแล้วหมุนมาตรงนี้ฮอยลุนได้มงก็ยังไม่ผ่านทางด้านคุกครับ คุกก็สาดยาวมาเลยครับข้างหน้าก็ เก็บบอลเล่นได้สบายครับทางด้านไมนู วันบิซาก้า ฝากมาบูโน่ บูโน่และได้ซัดไกลตรงนี้ก็ยังเหินข้ามคานออกไปอยู่ครับยังกดไม่ลงครับนี่ครับโอกาสทักทายของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ2ครั้งครับจาก บริเวณหน้าปากเขตโทษครับ แต่บอลยังไม่ตรงกรอบครับ เห็นพื้นที่เปิดก็เลยลองส่องดูครับทางด้านบูโน่เฟอร์นันเดสครับ เนโต้ครับเล่นสูตรเดิมครับออกมาที่ซาบายี่ครับ
Push the
สมิ
fullback seem to be in advanced positions here.
ธ ค่อยๆพาบอลขึ้นมาเองครับมีเพื่อนเติมข้างหน้าก็ยังไม่ส่งครับและไหลมาตรงนี้ก็
In my opinion, to
เปิดไม่ดีครับทางด้านสมิธ
in a way they're not.
ติด ทางด้านไมนูออกมาที่ฮอยลุนครับไหลออกมาตรงนี้อ้าวสวยครับหลุดมาทางด้าน แรดฟอร์ดแล้วโอ้โหยิงแบบนี้น่าผิดหวังครับทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดครับลูกนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ยิงเสียไปเองครับทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดครับต้องชม รัสมุสฮอยลุนครับจ่ายมาได้ดีครับแล้วแรดฟอร์ดไปจับบอลไม่ดีครับก่อนที่จะยิงด้วยซ้ายตรงนี้บอลไปฉลับครับยังได้ลูกเตะมุมครับ บูโน่เล่นสั้นมาวันวิสก้า แล้วก็วนออกขวามาให้ทางบูโน่และเปิดด้วยซ้ายมาตรงนี้ฮอยลุนได้ควิดตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านเนโต้ครับบอลไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
Towards
เคลลี่พาบอลขึ้นมาเองครับออกซ้ายมาที่ เกอร์เกสครับ เกอร์เกสพาบอลมาเองโอ้มีความเร็วแบบนี้ด้วยครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านคาเซเมโร่ครับ เปิดข้างในมาวาลานเคลียร์ออกมาก่อนแล้วครับ อ๋อยังเป็นบอลทุ่มของด้านบอลหมัดครับ เกอร์เกสฝากมาตรงนี้โอ้แล้วสไลด์ กวาดมาตรงนี้ผู้ตัดสินมองว่าคาเซเมโร่ เล่นอันตรายแล้วครับตรงนี้โอ้โหแม้จะถึงบอลก็จริงครับแต่ว่าผู้ตัดสินมองว่าเล่นลูกอันตรายครับเป็นบอลฟรีคิกของทางด้านบอลหมัดครับ และเปิดมาตรงนี้ก็ยังมงเคลียร์ไว้ก่อนครับ แต่ก็ยังได้ลูกเตะมุมครับทางด้านบอลหมัดครับเอาละครับบอลจาก ลุ้นจากลูกตั้งเตะครับ ตาเวอร์เนอร์เปิดมาตรงนี้ก็มงเคลียร์ไว้ก่อนครับวาราน เซเมนโยจะยิงไกลตรงนี้ยังไม่ผ่าน ไมนูครับ เอาครับบอลส่วนของด้านแมนยูก็ยังไม่ไปเร็วเท่าไหร่ครับ เกอร์เวิร์ดครับ ออกมาที่ เกอร์เกส
This is balance and
ครับดาโลตัดบอลได้สวยตรงนี้กานาโชไหลมาลัสมุทฮอยลุนครับโอ้โหตรงนี้มีพื้นที่ครับลัสมุทฮอยลุนมีความไวและยิงด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โหบอลใส่สายเนโต้ต้องปัดออกนอกกรอบไปก่อนแล้วครับอุเกือบไปเหมือนกันครับบอลส่วนของด้านแมนยูครับ นี่ครับเล่นกันแค่2จังหวะครับบอลมาที่กานาโชก่อนที่จะไหลไปที่พื้นที่ว่างให้กับทางลัสมุทฮอยลุนครับซัดด้วยซ้ายครับบอลมันสายครับ เนโต้ไม่กล้ารับครับต้องปัดออกข้างไปก่อนครับ ครับมาลุ้นจากลูกเตะมุมครับของทางด้านบูโน่เฟอร์นันบูโน่เล่นสั้นมาคาซิเมโล ออกมาที่บูโน่ตรงนี้ และตัดเข้าในมาสวยครับบูโน่และเปิดมาฮอยมุนได้ควิดเดอร์มอนชนเข่าครับโอ้ยังไม่เข้าครับโอ้ซาบานี่เปิดขึ้นหน้ามาเลยครับ ดาโล คืนมาบูโน่ตรงนี้ออกซ้ายมาแรดฟอร์ดไมนูเล่นกับทางมาคัสแรดฟอร์ดและหลุดมาตรงนี้ฮอยลุนได้ปั่นด้วยสายเรียบร้อยครับ1-0นะโอ้โหเล่นกันตรงนี้สวยจริงๆครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกมานำแล้ว29 นาทีเท่านั้นครับจากรัสมุสฮอยลุนครับ
It just allowed him to put the ball exactly where he
โอ้เดี๋ยวต้องไปชมภาพช้าเล่นลูกนี้กันค่อนข้างสวยครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับค่อยๆทำเกมกันขึ้นมาครับบอลจังหวะเดียวครับทำให้รัสมุสฮอยลุนหลุดเข้าไปยิงได้ง่ายๆเลยครับ นะครับบอลเริ่มจากดาโลครับฝากมาตรงกลางที่บูโน่ครับ ไหลออกซ้ายมาเล่นสั้นๆกับทางไมนูครับบอลไปโอ้ไปมีฉลับผู้เล่นแนวรับครับก่อนที่จะมาเข้าทาง ด้านรัสมุสฮอยลุนเนี่ยครับบอลฉลับมาครับ โอ้ทำให้ฮอยลุนหลุดไป ล่อเป้าแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ1-0ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ ครับ เคอรี่ฝากมาที่ซาเวนยี่ตรงนี้ครับ คุกออกมาที่อดัมสมิธ พาบอลขึ้นมาเองครับสมิธ เนี่ยไปให้ช้าเพื่อนก็เล่นยากครับเซเมโยสมิธวนเข้าในมายังไม่มีตัวเติมครับสมิธมองข้างในยัดมาตรงนี้สวยครับโคเวิร์ด เล่นกับทางคริสตัลก็ยิงไกลตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านบอลครับโอนาน่าชกทิ้งออกมาก่อนบอลยังไม่ไปไหนครับ เคอร์เกตเปิดมาก็ลาฟาเอวาลานครับเคลียร์ออกมาก่อน กานาโชจะได้สวนครับ คืนมาวาลาน วีแม็กไกวครับออกซ้ายมาที่วันบิสก้า เคอร์เกตไหลมาขนาดเส้นตรงนี้ครับ เคอร์เกต และหลอกยิงเลยตรงนี้ก็โอนาน่ารับกินสบายครับอังเดโอนาน่า คาซิเมโลคืนมาดาโลครับ ดาโล ค่อยๆพาทำเกมขึ้นมาเองครับยกมาที่ห้อยลุนได้ตวัดยิงตรงนี้โอ้โหบอล หลุดออกนอกกรอบไปครับโอ้โหยิงมันจริงๆครับทางด้านลัสมุทฮอยลุนครับ ยิงแบบไม่จับครับเนี่ยครับดาโลเห็นลัสมุทฮอยลุนครับ โล่งๆครับหยอดมาตรงนี้ครับหาบอลเล่แบบไม่จับเลยครับโอ้โหจะยิงลูกแบบนี้ครับฮอยลุน ครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับต้องเน้นย้ำกันอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับการแข่งขันจริงเนี่ยจะเตะกันในวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ สำหรับแฟนๆของทั้ง2ทีมก็เข้าไปรับชมแล้วก็เชียร์กันได้ครับถ้าชื่นชอบกันไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม ครับมาชมกันต่อในเกมครับแรดฟอร์ดตรงนี้มาทางด้านกาบซ้ายยัดมากานาโชครับกานาโชมีพื้นที่แล้วซัดด้วยซ้ายตรงนี้บอลไม่มีน้ำหนักครับใครเข้ามือของทางด้านเนโต้
Real chance to
ไหลมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านแม็กไกว แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในจังหวะนี้ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บุกมานำบอร์นมัธไปก่อนครับ1-0ครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Review first half. The scoreline is a fair reflection of how the
เอาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบุกจากซ้ายมาขวาบ้างครับในครึ่งเวลาหลังครับ ครึ่งแรกเป็นโอกาสของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างเยอะครับ มาดูว่าในครึ่งหลังเนี่ยจะ บวกประตูเพิ่มให้กับทีมได้หรือไม่ครับ วันบิซาก้า ฝากมาที่คอบบี้ไมนูครับ ไมนูยกเข้าไปตรงนี้กานาโชลึกไปถึงเนโต้ครับโอ้โห บอลน้ำหนักเกินไปนิดนึงนะครับ เซเมนโยออกขวามาที่สมิธ สมิธยังเอาบอลมาเล่นได้ครับยังคืนมาที่ซาบันยี่อยู่ครับ เล่นกับทางเซเมนโยครับสมิธ และจ่ายมาตรงนี้เกือบดักได้เหมือนกันครับทางด้านมาคัส แรชฟอร์ด สมิธ เล่นกับ ซาบันโยครับ ขออภัยครับซาบันยี่ครับสมิธคืนมาตรงนี้ยังไปเร็วไม่ได้เหมือนกันครับ คืนมาที่คุกแล้วคุกไปจ่ายไม่ดีครับจ่ายไปติดทางด้านฮอยลุนเป็นบอลส่วนของทางด้านแมนยูครับแรดฟอร์ดพามาคนเดียวตรงนี้ไปเล่นช้าครับทางด้านมาคาเลสฟอร์ดครับไปโดนหนักได้โดยไคเบิร์ดครับ
Firm in standing his ground there.
เคลลี่เล่นกับทางด้านคุกครับสมิธฝากมาที่คุกอีกทีนึงครับ สมิธตัดเข้าในมาเล่นกับทางเซเมนโยครับจะเล่นเร็วก็ไม่ผ่านบูโน่ครับส่วนอีกครั้งหนึ่งครับมาคัสแรดฟอร์ดจะตัดเข้าในก็ไม่ผ่านสมิธครับโอ้วันนี้มาคัสแรดฟอร์ดครับ ฟอร์มค่อนข้าง drop ไปนะครับ บอลไปเสียกับเขาค่อนข้างเยอะครับ
Just about have their
ไหลมาสวยครับตรงนี้มีจังหวะมีโอกาสแล้วตัดเข้าในมาโอ้ยังติดแม็กไกวครับโอ้โหถ้าไม่ติดแม็กไกวนี่มีโอกาสเป็นประตูสูงมากครับโอ้บอลบุกของทางด้านบอลมัดแล้วครับจังหวะนี้ไหลทะลุช่องมาแล้วปัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้สำเร็จครับ1-1ครับจากเซเมนโยครับเนี่ยครับโอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไปผ่อนเกมครับ โอ้โดนเลยครับโดนทำโทษแล้วครับ โอ้ไปทำพลาดกันเองครับจังหวะแบบนี้ครับ นี่ครับอย่างที่นำเรียนไปครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเหมือนไปทำพลาดกันเองครับก่อนหน้านี้ เนี่ยครับบอลไม่มีอะไรครับบูโน่มาคนเดียวครับไปเล่นช้าครับโดนตัดบอลได้จากกลางสนามครับแล้วไหลทะลุช่องมาตรงนี้ครับซัดด้วยซ้ายครับบอลเสียบมุมเข้าไปครับหมดสิทธิ์เหมือนกันครับทางด้านอังเดโอนาน่าครับ โอ้เนี่ยครับสะใจครับเซเมนโยยิงต่อหน้า แฟนๆในบ้านนะครับ ครับนาทีที่63ครับ กลับมาตีเสมอได้สำเร็จครับ บอร์นมัธครับกลับคืนสู่เกมครับเอาครับและได้ใจครับตรงนี้ มาตรงนี้จะพยายาม ยิงแซงนำให้ได้ครับ คาเซมิโร่ฝากมากานาโชเล่นกับทางฮอยลุนครับมีแรดฟอร์ดเติมมาแล้วและแรดฟอร์ดได้ยิงไกลตรงนี้ก็บอลไม่มีน้ำหนักครับเนโต้ก็รับเข้ามือสบายครับ สำหรับ สถิติการเจอกันของทั้ง2ทีม5นัดหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านแมนยูครับทำได้ดีกว่าครับเอาชนะไปได้ถึง3ครั้งครับแล้วก็พลาดท่าแพ้กับทางด้านบอร์นมัธไป2ครั้งครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้าน บอร์นมัธนะครับที่บุกไปเอาชนะได้ถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ3-0ครับ ครับมาชมกันต่อครับกานาโชฝากออกขวามาดาโลเปิดไปตรงนี้แรดฟอร์ดจักรยานตรงนี้ก็โอ้โหไปเล่นท่ายากครับบอลก็เลยไม่มีน้ำหนักครับเนโต้ เปิดเร็วมาที่ เคอร์เกตครับ เคอร์เกตพาบอลมาไหลขนาดเส้นมาตรงนี้ครับ บอล เล่นมาตรงนี้สวยแล้วเอาไปเข้าพวดดาโลตรงนี้ครับหลุดมาทางด้านกาบซ้ายเปิดโอ้ลึกไปเองครับใครเข้ามือทางด้านอังเนโอนาน่าครับ โอ้แล้วก็โอนาน่าออกบอลเร็วมาคาเซมิโร่ กานาโชคืนมาที่ดาโล ดาโลทำยังไงครับไหลมาสวยครับที่กานาโชข้างในมีและตัดบุตรอยลุนโอ้โหจักรยานอากาศตรงนี้ครับทำประตูที่2ให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในนาทีที่76ครับบอลโอ้โหลูกนี้ยิงสุดสวยจริงๆครับทางด้านลัสมุทฮอยลุนครับแล้วก็มีโอกาส ทำแฮตทริกให้กับตัวเองนะครับ โอ้วันนี้เหมาคนเดียว2ประตูแล้วครับ
Because of their difficulty.
โอ้โหลูกนี้ยิงสวยจริงๆครับทางด้านลัสมุทฮอยลุนครับ โอ้เหนือคำบรรยายครับตรงนี้ ครับบอลจากทางด้านกานาโชครับออกขวามาที่ดาโลครับก่อนที่จะพาบอลขึ้นมาเองแล้วก็ยัดให้ทางกานาโชครับกานาโชก็มองข้างในเห็นทางด้านฮอยลุนว่างอยู่ครับก็เลยหยอดเข้าไปครับ แล้วก็ เนี่ยครับเหมือนคิดมาจากบ้านครับทางด้านลัสมุทฮอยลุนครับบอลเหมือนจะถลำครับนี่เลยครับใช้ท่านี้เลยครับ จักรยานอากาศครับ ยิงแสกหน้าผู้รักษาประตูอย่างเนโต้เข้าไปเลยครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ2-1ครับ แล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นตรงนี้เลยครับทางด้านบอลใหม่ครับเอาทางด้านบิลลองลงมาครับ ขอไว้บิลลิ่งครับ ซาบันยี่ฝากมาตรงนี้คุก เปลี่ยนแกนมาเลยครับที่ เคลลี่ เล่นกับทางไคเวิร์ด มาที่บิลลิงครับออกซ้ายมา เคอร์เกตหลบมาสวยครับ บอลอยู่ที่ไคเวิร์ดก็ยังไม่ผ่านบูโน่ครับ บูโน่เล่นมาคัสแรดฟอร์ดมีฮอยลุนวิ่งทำทางอีกครับแต่แรดฟอร์ดเนี่ยไปเล่นช้าครับ ออกซ้ายมาวันวิสาก้า ฝากมาคอบี้เมนู วิ่งทำทางไปแล้วแต่ก็บิลลิงไปเบียดแซะเอาบอลมาได้ครับเป็นบอลสวนของด้านบอลมาครับยกมาสวยตรงนี้ครับ แต่ จังหวะบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับต้องรอเพื่อนเติมครับสมิธ ฝากมาที่สมิธอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เปิดเข้าในมาก็ติดทางด้านคอบบี้เมนู
Need to give it everything they have.
แรดฟอร์ดมาตรงนี้ก็ไม่แม่นแล้วครับบิลลิงเก็บมาเล่นได้ครับคุก เซเมนโยมาที่สมิธ ครับสมิธมีพื้นที่ครับ แต่ยังแหวกไม่ได้ครับ ฝากคืนมาที่ไคเวิร์ดเล่นกับทางเซเมนโยคืนมาไคเวิร์ดครับออกขวามาที่สมิธสวยครับสมิธวนมาก่อนครับและเปิดเข้าไปตรงนี้ได้มงจอโอ้โหบอลยังไม่ตรงก่อนโอ้โหนั่นน่าต้องโวยเพื่อนครับตรงนี้ โอ้ปล่อยให้ได้มงครับ โอ้ เกือบไปครับทางด้านแมนยูครับ
Manchester United are making a change.
ครับโอนาน่าเล่นสั้นมาครับลาสเวลวาราน คาเซเมโลออกขวามาครับดาโลครับไม่เร่งแล้วครับแมนยู ค่อยๆต่อบอลจากแนวหลังครับหวังจะปิดเกมให้ได้ครับ วาราน เปิดไปข้างหน้าเลยครับตรงนี้ ซาบานี่ก็หม่งเคลียร์ไว้ได้อารับบูโน่ยังได้บอลครับอิลิกเซนออกซ้ายมาวันวิสาก้า ก็ยังไม่ติดสมิธครับและผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับบุกมาเอาชนะบอร์นมัธครับ ย้ำแค้นครับ2-1ครับ โอ้ ก็ถ้าชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
From me, Peter Drury, and my co-commentator Jim Beglin.